สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเราพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Hoop Station นะครับ สยามสแควร์วันครับ
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันครับ
100 miles per hour.
พิเศษสำหรับแฟนๆ 23mania ทุกคนค่ะ เพียงใส่โค้ด HS Mania ทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด 10%ค่ะ รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือน สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนเช่นกันค่ะ พิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดนะคะ นึกถึง Hoop Station ค่ะ
อันนั้นแน่ทำอะไรคะไม่แน่
ลอง AJ หน่อยครับ
อือหือรุ่นไหนเนี่ย
11 โลครับ
นี่
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตรงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อพูดถึงนักกีฬาอนาคตไกลใน NBA เนี่ยมีเพียบเลยนะคะแต่หากว่าพวกเราเนี่ยจะตีวงให้แคบลงมาหน่อยค่ะ
ใช่ครับ
นั่นก็คือนักกีฬาที่อายุไม่เกิน 24 ปี เราทั้งสองคนเนี่ยเห็นว่าที่มีเด่นๆ แล้วเนี่ยมีทั้งหมด 8 คนค่ะ ใน 8 คนนี้มีอะไรบ้างที่พวกเขาจะต้องพัฒนาเพื่อไปสู่ความสุดยอด อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะเพื่อนๆขอไลค์ด้วยค่ะ กด 1 ที ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ขอ subscribe ด้วยนะคะ กด 1 ทีจะได้มุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกันค่ะ ขอเริ่มกันที่สกอตตี้บาร์นก่อนเลยค่ะ draft อันดับ 4 ปี 2021 เจ้าของรางวัล rookie แห่งปีนะคะ ตัวนี้มีโอกาสเจอตัวจริงแล้วก็ได้นั่งสัมภาษณ์one on one แล้วค่ะ โอ้โห เขา nice มาก ๆ เลยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ 21 ปีกับอีก 1 วันเป็นยังไงบ้างคะมินเอสำหรับสกอตตี้บาร์นเนี่ยมีส่วนไหนที่ต้องพัฒนาอีกบ้างคะ
ครับ พอพูดถึงสกอตตี้บาร์นเนี่ยนะครับอยากจะขอย้อนกลับไปพูดถึงตอนที่เขา draft เข้ามาเลย ตอนแรกเนี่ยสื่อหลายต่อหลายสื่อนะครับรวมถึงส่วนตัวแอดมินด้วยยังคิดว่า Raptors เนี่ยน่าจะเลือกเจเรนซักเข้ามา เนื่องจากทีมของพวกเขาเสียไคลารีไป แต่สุดท้ายทางทีม Raptors เนี่ยครับก็เลือกสกอตตี้บาร์นและการเลือกสกอตตี้บาร์นในครั้งนั้นเนี่ยครับก็เลยกลายเป็นความลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลย เพราะว่าตัวของเขาลงมาปุ๊บเนี่ยสามารถเล่นใน NBA ได้แบบสบายๆมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับการ rebound เรียกว่าการเล่นของตัวเขาเนี่ยทำให้ Raptors มีความสมดุลมากๆเลย และก็มีผลงานที่ดีไม่ต้องลุ้นในพื้นที่ Play-in ด้วยซ้ำไป สามารถเข้าสู่ Play-off ได้แบบไม่น่าเชื่อเลย ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยนะครับตัวของสกอตตี้บาร์เนี่ยมีผลงานที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถแซงเอเวนโมบรีที่เป็นเต็งหนึ่งในการคว้า rookie แห่งปีนะครับเข้าป้ายคว้ารางวัลไปแทนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดถามนะครับว่าสิ่งไหนที่ตัวของสกอตตี้บาร์นควรจะพัฒนาควรจะเพิ่มในมิติการเล่นของตัวเขามากที่สุด ส่วนตัวขอยกให้กับการยิง 3 คะแนนนะครับ เพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวของเขายิง 3 คะแนนอยู่ที่ 30.1%แต่ถ้าเกิดเป็นการส่งจากเพื่อนนะครับพอจับแล้วก็ยิงหรือว่า catch and shoot เนี่ยจะตกมาอยู่ที่ 29%ไม่ว่าจะเป็น 29 หรือว่า 30.1 เนี่ยก็แทบไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับตัวของเขาควรจะพัฒนาขึ้นมาให้ได้นะครับอยู่ที่ระดับ 32-34%เท่านี้เนี่ยก็ถือว่าผลงานของเขาดีขึ้นมากๆแล้วล่ะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นร่วมกับเฟร็ดแวนวีดนะครับหรือจะเป็นพาสคาลเซียคัมก็ตาม เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเนี่ยนะครับสองคนนี้เนี่ยสามารถลุยเข้าไปนะครับแล้วก็ดีดออกมาถ้าเกิดสกอตตี้บาร์สามารถยิง 3 คะแนนได้ระดับที่แบบมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นมาระดับ 32-34% จะยิ่งทำให้ Raptors และก็ตัวของเขาเนี่ยมีเกมที่น่ากลัวและก็ลงตัวกับ NBA ในปัจจุบันมากขึ้นเยอะเลยครับและถ้าเกิดตัวของเขาสามารถทำได้เนี่ยนะครับจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยไม่แปลกใจเลยครับด้วยพรสวรรค์ด้วยศักยภาพการเล่นขนาดนี้แหละทำไม Raptors ถึงไม่ยอมเอาตัวของเขาเนี่ยพ่วงเข้าไปอยู่ในแพ็กเกจการเทรดนะครับเอาตัวเควินดูแรนต์เข้ามาร่วมทีมอะไรก็แล้วแต่ครับห้ามแตะสกอตตี้บาร์นทั้งสิ้นเลย
แอดมินเอเนี่ยพูดเหมือนตอนที่สกอตตี้เขานั่งสัมภาษณ์กับตูเลยนะคะ ตัวเขาเองก็บอกค่ะว่าเขาต้องการที่จะพัฒนาการยิง 3 คะแนนของเขา เรามารอติดตามชมและเป็นกำลังใจให้เขาในฤดูกาลที่จะถึงนี้กันนะคะ เราไปต่อกันที่คนต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือเพื่อนร่วม draft class ของเขาค่ะเอเวนโมบลี draft อันดับ 3 นะคะของ Cleveland Cavaliers ค่ะ ปัจจุบันอายุ 21 ปีกับอีก 45 วัน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคนนี้
ตัวของเอเวนโมบรีเนี่ยนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดจากการ draft สำหรับ Cleveland Cavaliers ตั้งแต่หมดยุคของเลบรอนเจมส์หมดยุคของแครีเออร์วิงก็เป็นไปได้ การเล่นของเขาเนี่ยนะครับครบเครื่องมากๆเลยอย่างไม่น่าเชื่อไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการทำแต้มใต้แป้นการ rebound การเล่นเกมรับการบล็อกปากข่วงเรียกว่าทักษะการเล่นของตัวเขาเนี่ยนะครับดูดีและก็มีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าเกิดเทียบมาตรฐานสำหรับ rookie คนหนึ่งเนี่ยนะครับเรียกว่าแฟนๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนับวันนับวันจะมีแต่พัฒนาจะมีแต่เพิ่มประสิทธิภาพที่มากขึ้นได้สบายๆแต่ถ้าเกิดพูดถึงสิ่งที่ตัวของเขาควรจะพัฒนาหรือใช้คำว่าเพิ่มขึ้นมาดีกว่านะครับนั่นคือมวลกล้ามเนื้อของตัวเขานั่นเองเพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะครับตัวของเขาสูง 7 ฟุตหรือว่า 213 เซนติเมตรแต่น้ำหนักเนี่ยไม่ถึง 100 กิโลกรัมนะครับแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เสียเปรียบครับหลายต่อหลายจังหวะเราจะเห็นเลยว่าจังหวะที่เขาโดนกระแทกแต่ละทีเนี่ยตัวลอยตัวปลิวนะครับเสียตำแหน่งในการเล่นเกมรับถ้าเกิดในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับเขาสามารถเพิ่มได้สัก 3-5 โลแล้วก็ค่อยๆเพิ่มต่อไปเรื่อยๆในช่วงปิดฤดูกาลหน้าปิดฤดูกาลถัดๆไปและอยู่ในกรอบของร่างกายสำหรับนักกีฬา 7 ฟุตที่แท้จริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้ามมัดเนื้อต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดเอเวนโมบรีทำได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกก็ตามเนี่ยนะครับตัวของเขาจะดูมีพลังจะดูสามารถปะทะกับเกมรับได้สบายๆเลยจะยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งจะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นของตัวเขามากขึ้นในอนาคตอันใกล้และทั้งหมดทั้งปวงนะครับจะยิ่งทำให้ Cleveland Cavaliers มีผลงานดีขึ้นตามลำดับแน่นอนครับ
สำหรับเอเวนโมบลีนะคะ ตูนว่าสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยดูเนียนๆ นิ่ง ๆ เหมือนทิมดันแคนเลยค่ะอนาคตเนี่ยสดใสแน่นอน
เห็นด้วย
ทีนี้เราไปต่อกันที่คู่ draft class ชั้นยอดของปี 2020 เริ่มกันที่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดค่ะ draft อันดับหนึ่งของ Minnesota Timberwolves นะคะ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 20 ปี 361 วันเอมินเอคิดว่ามีจุดไหนคะที่เขาควรจะต้องพัฒนาเพิ่มเติมอีกค่ะ
พอพูดถึงแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยครับแฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยมักจะเคยได้เห็นการให้สัมภาษณ์ของตัวเขานะครับพอฟังไปฟังมาแล้วรู้เลยว่าเขาเป็นนักกีฬาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจเขาคิดกับตัวเองตลอดเวลาเลยนะครับว่าเขาคือนักกีฬาที่ดีที่สุดนะครับในวงการบาส NBA ไม่ได้สนใจใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็พยายามพัฒนาตัวเองไปให้ถึงจุดที่ตัวของเขาคิดว่าเขาเก่งที่สุดเนี่ยแหละครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาของตัวเขานะครับทันทีที่เข้ามาสู่ NBA ในสมัยที่เป็น rookie นี่คือการยิง3คะแนนแต่ตัวของเขาก็พยายามพัฒนาตัวเองนะครับจนกระทั่งในช่วงจบฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยการยิง3คะแนนของเขาพัฒนาขึ้นมาสูงถึง 35.7% ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างดีมากๆแล้วนะครับแต่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือตัวของเขาเนี่ยใช้โอกาสในการยิงค่อนข้างเปลืองไปนิดนึงนะครับดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆถามนะครับว่าตัวของเขาควรจะพัฒนาอะไรนั่นคือเรื่องของ shot selection การเลือกจังหวะการยิงการเลือกจังหวะในการทำแต้มต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นนะครับเกือบ 50% ในการเล่นของตัวเขาเนี่ยหลักๆแล้วมาจากการยิง 3 คะแนนทั้งที่ตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเองเนี่ยทุกคนก็ทราบกันดีว่าพลังในการกระโดดของตัวเขาเนี่ยสูงส่งขนาดไหนเราเห็นไฮไลท์มากมายเลยนะครับจังหวะการลุยเข้าไปแล้วก็ยัดห่วงหรือว่าจะเป็นการข้ามที่รวดเร็ว 2 จุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นจุดขายของตัวเขาในสมัยที่เป็น rookie แต่ณเวลานี้เนี่ยการยิง 3 คะแนนที่มากเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่ดีก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยหลังจากที่ทีมของพวกเขามีอย่างรูดี้โกแบร์เข้ามานะครับมีการขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งของคาร์ลแอนโทนีทาวค่อนข้างแน่เราหวังเหลือเกินนะครับว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดจะมีการพัฒนาในจุดนี้เขาอาจจะยิง 3 คะแนนน้อยลงแล้วก็มีการข้ามตัดเข้าไปนะครับจังหวะที่รูดี้โกแบร์หรือว่าคาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ยเขาถ่างโซนออกมาจะยิ่งทำให้การโจมตีห่วงของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีประสิทธิภาพและก็มีโอกาสมากขึ้นดังนั้นครับถ้าเกิดเขาพัฒนาในเรื่องของ shot selection ได้เนี่ยโอ้โหแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีโอกาสมีอนาคตที่ก้าวไกลแน่นอนครับ
ยอมรับเลยค่ะว่าพลังกระโดดและการข้ามของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยโหดจริงนะคะและตุนก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าแฟนบาสอยากจะให้เขาเพิ่มมิตินี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งทีนี้เราไปต่อกันที่เพื่อนร่วม
จริงครับ
draft class ของเขานะคะ นั่นก็คือลาเมโลบอลค่ะ เขาคือ draft อันดับ 3 ปี 2020 ของทาง Charlotte Hornets เจ้าของรางวัล rookie แห่งปีด้วยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 20 ปี 345 วัน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับลาเมโลบอลค่ะแอดมินเน่คิดว่ามีจุดไหนที่ต้องแก้ไขและต้องพัฒนาเพิ่มเติมบ้างคะ
ลาเมโลบอลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักกีฬาระดับเพชรเลยนะครับของชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตพอได้มาเนี่ยนะครับทำให้แฟนๆบาสในปัจจุบันนี้เนี่ยหันมาเริ่มติดตามการเล่นของชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเนื่องจากลาเมโลบอลเนี่ยแหละครับและเพื่อนๆลองดูนะครับการเล่นของตัวเขาเนี่ยเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้นน่าติดตามมากๆเลยนะครับการเล่นเป็นทีมการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเรามักจะเห็นด้วยการปิดด้วยการยัดห่วงเนี่ยนะครับเรียกว่าเกมเกมนึงจะมีไฮไลท์มากมายเต็มไปหมดเลยเหล่านี้นี่คือการเล่นที่มีเสน่ห์เหลือเกินนะครับของลาเมโลบอลจังหวะการทำแต้มเองการยิง3คะแนนการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทุกอย่างของเขาดูดีแล้วก็มีประสิทธิภาพนับวันนับวันยิ่งเข้าใจใน NBA มากขึ้นเยอะเลยแต่ถ้าเกิดถามว่าสิ่งไหนที่มากที่สุดที่เขาควรจะพัฒนานั่นคือโอกาสในการยิงลูกโทษนี่แหละครับย้อนกลับไปดูสถิติของตัวเขานะครับในฤดูกาลที่เป็น rookie แล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมาแม้ว่าจะติด All Star ก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยครับนั่นคือโอกาสในการยิงลูกโทษที่เฉลี่ยเกมเกมนึงเนี่ยอยู่ที่ 3.2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับในจุดนี้ถือว่าค่อนข้างน้อยไปนิดนึงครับตัวของเขาเนี่ยนะครับควรจะขยับขึ้นมาให้ได้อยู่ที่ประมาณ 4-5 ครั้งต่อเกมถ้าเกิดสามารถทำค่าเฉลี่ยในการยิงลูกโทษเพิ่มขึ้นมาได้ 4-5 ครั้งต่อเกมเนี่ยนะครับจะยิ่งทำให้เกมของลาเมโลบอลเนี่ยครบเครื่องและก็มีความลงตัวมากขึ้นเยอะเลยเพราะหลักๆแล้วณเวลานี้นะครับจุดเด่นของลาเมโลบอลในการทำแต้มของตัวเขาเนี่ยก็คือการเล่นเกมสวนกลับการยิง 3 คะแนนการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนแต่มิติในการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษหรือว่าการลุยเข้าไปรับแรงปะทะนะครับแล้วก็ปิดแต้มปากห่วงเหล่านี้คือสิ่งที่ตัวของลาเมโลบอลยังคงขาดถ้าเกิดเขาพัฒนาในจุดนี้ได้เนี่ยโอ้โหชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตมีอนาคตที่สดใสแน่นอนครับ
ลาเมโลบอลเนี่ยเป็นขวัญใจของน้องๆแฟนบาสยุคใหม่หลายต่อหลายคนเลยนะคะ
ใช่
ฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยหากจบฤดูกาลแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อสัญญามหาศาล ดังนั้นค่ะในฤดูกาลหน้าเนี่ยแหละค่ะลาเมโลบอลเนี่ยมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดเลยทีเดียว
ใช่
ทีนี้เราไปต่อกันค่ะ ต่อกันที่คู่ draft ค่ะปี 2019 นะคะ เริ่มมาที่ draft อันดับ 1 ค่ะไซออนวิลเลียมสันความหวังของ New Orleans Pelicans เลยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 22 ปี 27 วันแอดมินเนี่ยคิดว่าอะไรบ้างคะสำหรับไซออนเนี่ยที่จะต้องแก้ไขและต้องปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมค่ะ
สำหรับไซออนวิลเลียมสันจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับตัวของเขามีโอกาสลงสนามทำการแข่งขันใน NBA เพียง 85 เกมเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากตัวของเขาเนี่ยเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้ามาโดยตลอดครับไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บที่เอ็นหมอนรองกระดูกฉีกหรือว่าจะเป็นบริเวณกระดูกหักที่เท้าก็แล้วแต่ทำให้ตัวของเขาไม่สามารถที่จะลงสนามทำการแข่งขันได้จริงๆดังนั้นสิ่งที่ตัวของเขารวมไปถึงทีมและก็แฟนๆบาสอย่างพวกเราต้องการจากตัวเขามากที่สุดนะครับนั่นคือความต่อเนื่องในการลงสนามนั่นเองย้อนกลับไปเนี่ยเราเห็นการเซ็นสัญญาระดับ Max Contract นะครับที่ทาง New Orleans Pelicans เนี่ยเขามอบให้กับไซออนทั้งที่ไซออนก็ลงสนามได้เพียง 85 เกมแต่เชื่อเหลือเกินว่าพรสวรรค์และศักยภาพของไซออนนี่มีจริงไม่อย่างนั้นทางทีมไม่กล้าทุ่มให้ขนาดนี้หรอกครับ Max Contract 193 ล้านเหรียญนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นคือข้อจำกัดในสัญญาตัวนี้เนี่ยแหละครับนั่นคือตัวของไซออนวิลเลียมสันไม่สามารถที่จะมีน้ำหนักเกิน 294 ปอนด์นะครับหรือว่า 133 กิโลกรัมนั่นเองถ้าเกิดเกินกว่านี้เนี่ยตัวของเขาอาจจะโดนหักเงินหรือว่าจะโดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาติดตามชมกันระหว่างทำการแข่งขันฤดูกาลปกติต่อไปเรื่อยๆตลอดเนี่ยนะครับจะมีการมอนิเตอร์จะมีการตรวจสอบน้ำหนักของไซออนตลอดเวลาเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของน้ำหนักเนี่ยมันเป็นปัญหาของตัวไซออนเองนะครับถ้าเกิดเขาน้ำหนักเยอะโอกาสบาดเจ็บก็ค่อนข้างสูงดังนั้นครับณเวลานี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเล่นนะครับเพราะว่าในฤดูกาลที่เขามีโอกาสลงสนามเราเห็นประสิทธิภาพในการเล่นดีเรื่องของการยิง3คะแนนไม่เป็นไรครับเรื่องของการเล่นเกมรับยังคงพัฒนาได้แต่ตอนนี้เนี่ยขอความต่อเนื่องในการลงสนามอย่างเดียวเท่านั้นเองครับของไซออนวิลเลียมสันในฤดูกาลที่จะถึงนี้
ตูนเนี่ยเคยดูคลิปการแสดงพลังกระโดดของไซออนนะคะ โอ้โห ตกใจเลยค่ะ กระโดดได้สูงแบบเหลือเชื่อมากๆ นี่คือพรสวรรค์จริงๆนะคะ แต่ก็เพราะเหตุผลนี้แหละค่ะที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายมาก ถ้าหากว่าไซออนเนี่ยสามารถดูแลน้ำหนักของตัวเองได้เป็นอย่างดีเนี่ยคิดไม่ออกเลยนะคะ ว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยจะโหดมากแค่ไหนอะทีนี้เราไปต่อกันที่เพื่อนร่วม draft class อย่างจามอแรนค่ะ draft อันดับ 2 ของ Memphis Grizzlies นะคะ เจ้าของรางวัล rookie แห่งปีด้วยค่ะ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 22 ปี 357 วัน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับจาเนี่ยมีส่วนไหนที่ต้องพัฒนาเพิ่มเติมไหมคะ
พอพูดถึงจามอแรนเนี่ยนะครับสไตล์ในการเล่นของตัวเขาเนี่ยช่างแตกต่างกับลาเมโลบอลเหลือเกินเพราะว่าจาเนี่ยถือว่าเป็นการ์ดที่มีการทำแต้มในวงในนะครับพื้นที่รอบๆปากห่วงเนี่ยมากที่สุดในฐานะตำแหน่งการ์ดด้วยความเร็วในการข้ามนะครับที่แบบเพื่อนๆลองดูหนังในเรื่องของ Fast and Furious รถแข่งเนี่ยพอกดไนตรัสปุ๊บเนี่ยปูดหายไปเลยนะครับนี่คือการเล่นของจามอแรนรวมไปถึงพลังกระโดดที่แบบไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะครับเหมือนติดสปริงอยู่ที่ขาจังหวะที่เขากระโดดแล้วปั๊มขาคู่ไปยัดห่วงเนี่ยแต่ละลูกแต่ละจังหวะนี่คือไฮไลท์ให้กับแฟนบาสอย่างพวกเรารับชมนะครับเรียกว่าสร้างความตื่นเต้นเหลือเกินสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถทำแต้มวงในเป็นว่าเล่นเลยนะครับและการทำแต้มในภาพรวมทั้งหมดของตัวจามอแรนเองเนี่ย 70% ก็มาจากการทำแต้มรอบๆปากห่วงระยะไม่เกิน3ฟุตเนี่ยนะครับเฉลี่ยต่อเกมแล้วเนี่ยอยู่ที่ 5.4 แต้มต่อเกมนะครับเป็นรองเพียงแค่ยานิส อันเตโตคุมโปนะครับเลบรอนเจมส์แล้วก็แอนโทนีเดวิสแต่ 3 คนนี้เนี่ยคือตำแหน่ง forward สามารถไปยืนเป็นเซนเตอร์ได้นะครับอย่างแอนโทนีเดวิสหรือว่าจะเป็นตัวของยานิสเองแต่จามอแรนนี่คือการ์ดไม่สามารถทำแบบนี้ได้ทุกคนหรอกครับเพราะว่าแต่ละเกมแต่ละเกมเนี่ยต้องลุยเข้าไปอย่างนี้เนี่ยมีการประทะเราจึงเห็นตัวของเขาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานอยู่ที่พื้นตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้ตัวของจามอแรนเขามีการพัฒนานะครับนั่นคือเรื่องของการยิงเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นการจ้ำยิงระยะกลางหรือว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนแม้ว่าในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมาเราเห็นการยิง 3 คะแนนของจามอแรนอย่างต่อเนื่องก็ตามแต่หลายต่อหลายทีมเขาก็รู้นะครับว่าการยิงนี้เป็นปัญหาจุดเดียวของจามอแรนก็เลยมีการท้าให้ยิงครับแม้ว่าท้าและตัวของจาจะยิงได้ก็ตามแต่ทีมตรงข้ามก็ยังคงท้าให้จายิงเพราะเขายังคงรู้นะครับว่าจามอแรนนี่ยังพัฒนาในการยิงไม่ถึงจุดที่แบบจะต้องเข้าไปประกบชิดอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเขาสามารถทำได้เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับภาพเห็นเลยเนี่ยจามอแรนข้ามเร็วปรี๊ดแบบนี้เนี่ยพลังกระโดดขนาดนี้แล้วถ้าเกิดยังยิงได้อีกเนี่ยจะกันยังไงครับยังนึกไม่ออกเลยและพอพูดถึงการยิงเนี่ยนะครับถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ยจะเป็นการ save ตัวเองด้วยซ้ำไปเพราะว่า 70% ของแต้มที่ตัวเขาทำได้เนี่ยมาจากการลุยเข้าไปนะครับและการลุยอย่างที่บอกนะครับเขาก็ต้องชนเขาก็ต้องบวกกับทีมตรงข้ามหลายต่อหลายครั้งแล้วก็จะเห็นเขาล้มมีโอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้ดังนั้นถ้าเกิดพัฒนาในการยิงของตัวเองได้เนี่ยนะครับจะยิ่งทำให้มิติในการเล่นของจามอแรนเนี่ยครบมากๆเลยแล้วก็จะเป็นสิ่งที่อันตรายเหลือเกินนะครับสำหรับเมมฟิสกริซลี่กับทีมอื่นๆใน NBA ที่เหลืออยู่
แฟนๆเนี่ยกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บของจามอแรนนะคะกลัวจะเป็นเหมือนเดริกโรสค่ะเพราะว่าสไตล์การเล่นเนี่ยคล้ายๆกันนะคะทีนี้ค่ะถ้าหากว่าสามารถพัฒนาการยิงได้เนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวค่ะเราไปต่อที่ 2 คนสุดท้ายค่ะ draft ปี 2018 เริ่มมาที่เทรยังก่อนเลยนะคะพญาเหยี่ยวของ Atlanta Hawks เขาคือ draft อันดับ 5 ค่ะปัจจุบันเนี่ยอายุ 23 ปี 317 วันเป็นยังไงบ้างคะสำหรับพญาเหยี่ยวแล้วเนี่ยค่ะมีส่วนไหนอีกคะที่ต้องพัฒนาจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นค่ะ
การเล่นของเทรยังนะครับทุกคนทราบกันดีว่าการเล่นเกมบุกของตัวเขาเนี่ยถือว่าเป็นจุดขายเลยไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนการเล่นเกมสวนกลับการสร้างจังหวะให้กับเพื่อนปิดแต้มงามๆหลายต่อหลายครั้งเหล่านี้นี่คือจุดขายของเทรยังใน NBA นะครับแต่ด้วยความสูง 185 เซนหนัก 74 กิโลกรัมเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ปัญหาหลักๆของตัวเขาแล้วเนี่ยก็คือการเล่นเกมรับไม่ต่างกับสเตฟเฟนเคอรีก่อนหน้านี้เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอยังมีการเล่นแบบ off ball นะครับในการแข่งขันเพลย์ออฟที่ผ่านมาไมอามี่ฮีทเนี่ยทำให้พวกเราเห็นจุดอ่อนของเทรยังเลยยามใดก็ตามเนี่ยเจอรุม double team เสร็จปุ๊บถ่ายบอลไปให้คนอื่นเล่นปุ๊บเนี่ยแอตแลนตาฮอคส์นี่คือยวบเลยนะครับเพราะว่าเทรยังไม่มีโอกาสที่จะถือลูกบาสไว้ในมือสร้างจังหวะสร้างสรรค์เกมต่างๆเลยดังนั้นสิ่งที่ตัวของเขาต้องพัฒนานะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากขอแค่เดินหน้าแบบสเตฟเฟนเคอรีครับสเตฟเฟนเคอรีฝึกแบบไหนครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง off ball นะครับหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมรับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นความลงตัวสมบูรณ์แบบมากๆเลยของสเตฟเฟนเคอรีการเล่นเกมรับเขาก็พยายามทำได้ดีมากขึ้นเยอะการพัฒนากล้ามเนื้อของร่างกายเนี่ยนะครับสามารถรับแรงกระแทกรับแรงปะทะต่างๆได้เราเห็นการข้ามที่มากขึ้นของสเตฟเฟนเคอรีเราเห็นการขโมยเราเห็นการพยายามป้องกันนะครับเหล่านี้นี่คือสิ่งที่เทรยังจะต้องเอาเยี่ยงอย่างให้จงได้ การเล่น off ball ครับดูสเตฟเฟนเคอร์รีวิ่งหาช่องจับแล้วก็ยิง ตัวของเทรยังก็สามารถพัฒนาได้แบบสเตฟเฟนเคอร์รีถ้าเกิดเขาทำได้อย่างสเตฟเฟนเคอร์รีเนี่ยนะครับเทรยังจะกลายเป็นนักกีฬาที่น่ากลัวมากๆในอนาคต และณเวลานี้เนี่ยตัวของเขาได้เดชอนเต้เมเร่นะครับเข้ามาร่วมทีม ก็จะทำให้การเล่นลักษณะแบบ off ball ของตัวเขาเนี่ยง่ายขึ้น เพราะว่าตัวของเดชอนเต้เมเร่เนี่ยสามารถสร้างจังหวะให้กับเทรยังได้แบบสบายๆแล้วก็จะมาแบ่งเบาภาระในการเล่นเกมรับนะครับไม่ต่างกับที่เคลย์ทอมสันเนี่ยเขาทำให้กับสเตฟเฟนเคอร์รีดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเรามาดูการพัฒนาในการเล่นเกมรับ และก็การเล่นแบบ off ball ของเทรยังกันดีกว่าครับเป็นสิ่งที่น่าจับตาเหลือเกิน
ตูนเชื่อว่าเทรยังเนี่ยยังไงก็ต้องทำได้นะคะ ใจของเขาเนี่ยสู้อยู่แล้วค่ะ ทีนี้เรามาปิดท้ายกันที่นักกีฬาที่วัยไม่ถึง 24 ปี ที่ตูนคิดว่าเก่งที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในเวลานี้เลยค่ะ เขาคือเพื่อนร่วมคลาสของเทรยังนะคะ เป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือ luka ดอนชิค่ะ เขาคืออดีต draft อันดับ 3 ปัจจุบันอายุ 23 ปี 154 วัน โอ้โหสำหรับ luka เนี่ยมีอะไรที่ต้องพัฒนาเพิ่มเติมไหมคะมิเน่
ตัวของ luka เนี่ยนะครับถือว่าเป็นสุดยอดนักกีฬาที่อายุยังไม่ถึง 24 ปีอย่างแท้จริงเหมือนที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูในฤดูกาลที่จบมาเนี่ยเป็นฤดูกาลที่ 4 ของตัวเขานะครับ แต่ตัวของ luka สามารถติด All NBA ทีมแรกได้ถึง 3 ครั้งแล้ว และก็ยังติด All Star อีก 3 ครั้งเช่นเดียวกัน เหล่านี้นี่คือคำตอบที่ชัดเจนนะครับถึงความสามารถถึงพรสวรรค์ถึงศักยภาพในการเล่นต่างๆของเขาใน NBA ดังนั้นเรื่องการเล่นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเขานับวันนับวันจะมีแต่พัฒนา แต่ถ้าเกิดพูดถึงสิ่งที่ตัวของเขาควรจะแก้ไขนะครับแล้วก็ต้องรีบปรับให้จงได้นั่นคือการ turnover เนี่ยแหละครับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัวของ luka เนี่ยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมา ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีค่าเฉลี่ยในการ turnover เนี่ยมากที่สุดนะครับของ NBA นั่นคือ 4.5 ครั้งต่อเกม ถ้าเกิดตัวของเขาสามารถพัฒนาในเรื่องของการ turnover ได้เนี่ยนะครับเหลือสัก 3.5 ครั้งต่อเกมเนี่ยแค่นี้ก็จะทำให้ Dallas Mavericks ดูดีมีราคาขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะได้หลายต่อหลายเกมเลย และขอเพิ่มอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ luka นั่นคือการควบคุมอารมณ์ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยโหโวยกรรมการค่อนข้างเยอะแล้วก็โดนฟาวล์เทคนิคค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดตัวของเขาสามารถปรับในจุดนี้ได้เนี่ยนะครับก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะครับเกิดขึ้นกับตัว luka และก็ Dallas Mavericks เรื่องที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะว่าเขาคือ Golden Boy ของ Dallas Mavericks อย่างแท้จริงครับ
ตุนมั่นใจเลยค่ะว่าวันหนึ่งนะคะ luka เนี่ยต้องสามารถคว้ารางวัล MVP แล้วก็พา Dallas Mavericks เนี่ยคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ไม่ต่างอะไรจากเดิร์กโนวิสกี้เลยค่ะ เหล่านี้ค่ะคือสิ่งที่ 8 สุดยอดนักกีฬาที่อายุไม่ถึง 24 ปี ควรจะพัฒนาแก้ไขแล้วก็เพิ่มเติมนะคะ เพื่อความเก่งค่ะ ความยกระดับของตัวเขาเองเข้าไปอีกใน NBA แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าใครน่าจะทำได้ดีที่สุดคอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆจาก NBA พวกเราเนี่ยมีมาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆทุกวันเลยค่ะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือ G-Day ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ